ได้เหงื่อเลย นี่ มาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะหนึ่งเครือ ได้แล้วกล้วยได้แล้วนี่นี่มีสุกแล้วด้วยเนี่ย บ่มอีกสักสองสามวันก็ได้กิน พอดีตัดคนเดียวเลยช็อตตัด อาจจะไม่ต้องเห็นเนาะ ได้หนึ่งเหนื่อยแต่ว่าต้นกล้วยนะคะ ที่เราจะมาพาเพื่อนๆดูก็คือว่าต้นกล้วยเนี่ยที่เราตัดแล้วก็จะเราก็จะตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ สับออกมาเป็นชิ้นเลย ทีนี้เราก็ยกมาไว้กับกอกล้วยของเขาได้เลย นี่ค่ะ ใส่ไปเลย จะได้ไม่ต้องปล่อยให้มันรก แล้วมันก็จะได้เป็นเวลาหน้าแล้งตัวนี้จะช่วยได้เยอะก็คือว่ากล้วยก็ได้น้ำจากตรงนี้แหละค่ะ กล้วยได้น้ำจากต้นกล้วย อันนี้เราเอามาวางตรงนี้ ให้กอนี้บ้าง นี่ค่ะ ถ้าเราทำอย่างนี้ มันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยไปอีก นี่ค่ะ แล้วต้นนี้ที่ตัดเมื่อกี้ ก็จะเป็นต้นนี้ นี่ต้นนี้ค่ะ ตัดเมื่อกี้ นี่เราก็เอามาไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยกับต้นต่อไปค่ะ